สุขภาพ และได้ข่าวมาว่าข้าวสังหยดของพัทลุงขายได้ประมาณตันเท่าไหร่นะ30,000ป่ะผมได้ยินมาประมาณไม่ถึงนะ อ๋อ แล้วอ๋อถ้าเป็นชาม อ๋อเป็นข้าวเปลือก15,000แต่ว่าถ้าข้าวสารเป็นสีละ30,000ได้ไหม ได้เหมือนกัน แล้วถ้าสมมติเป็นข้าวเปลือกของเราขายได้ประมาณ 8,000 สีออกมาเป็นประมาณนะครับก็อาจจะ 15,000 คำถามคือทำไมข้าวสังหยดมันถึงขายได้แพงจัง พันธุ์มันน้อยเนาะพันธุ์มันน้อยและข้าวสังหยดจริงๆเมื่อก่อนขายได้แพงขนาดนี้ไหม
คือแต่ก่อนคนไม่รู้จัก
คนไม่รู้จัก
อะไรที่เป็นสินค้าใหม่แล้วคนไม่รู้จัก มันหายากแพงธรรมดา
ครับ เพราะฉะนั้นก็คือโอ้ตอนนี้เราเริ่มมองเป็นการตลาดเมื่อก่อนสังหยดคนไม่รู้จักอาจจะขายได้ไม่ถึง 30,000 หรือ 15,000 เมื่อก่อนขายได้เยอะไหมผมไม่ทราบจริงว่าสังหยดเมื่อก่อนขายในราคาประมาณเท่าไหร่ อาจจะขายได้ถึงหมื่นนะสังหยด อ๋อหมื่นกว่าเมื่อก่อนก็หมื่นกว่าพอทำการตลาดก็ขายได้แพงขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือสังหยดมีน้อยใช่ไหมฮะมีน้อยมากคุณภาพก็ดีลูกค้าก็พร้อมซื้อ นะครับข้าวของนครศรีมีอะไรที่เป็นข้าวที่จะใกล้สังหยดได้ไหม เล็บนกเล็บนกเล็บนกแพงไหมครับ มีพี่ๆมีใครปลูกเล็บนกบ้างไหมครับ เล็บนกที่ปลูกยาก แล้วทำไมเรา อ๋อเป็นข้าวหนักแล้วปลูกได้ปีได้กี่รอบครับ รอบเดียวอ๋อแต่ว่าตอนนี้ข้าวพันธุ์เบาของเราปีนึงปลูกได้ประมาณ 2-3 รอบ เพราะฉะนั้นปลูกเล็บนกแล้วคุ้มไหมฮะ ไม่คุ้มอ๋อแพงแต่ไม่คุ้มสังหยดก็ปลูกได้ปีละรอบเหมือนกันนะปีรอบเดียวเหมือนกันแล้วเขาอยู่กันได้ไหมสังหยด ทำไมเขาอยู่ได้ อันนี้ผมถามว่าความรู้เนี่ยทำไมเขาถึงอยู่ได้เขาปลูกรอบเดียวแล้วเขาอยู่ได้ทำไมเล็บนกถ้าเราปลูกรอบเดียวแล้วเราอยู่ได้
อยู่ได้แต่ว่ามัน
อืม
เพราะว่าสังหยดที่มันดังอยู่ที่พัทลุงเป็นหลัก
ครับ ครับ
แต่ว่าการขยายออกนอกพื้นที่มีน้อยมาก
ครับ
และตลาดที่รับซื้อเป็นอยู่ที่พัทลุงแค่นั้น
อืม ครับก็คือว่าจริงๆว่าตลาดข้าวสังหยดนี่ค่อนข้างจะแคบมีการรับซื้อที่พัทลุงใช่ไหมครับแต่ข้าวสังหยดนี่ไปดังในต่างจังหวัดเยอะขึ้นนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ธกสหรือว่าหน่วยงานต่างๆเริ่มไปเผยแพร่ข้าวสังหยดแต่ว่าข้าวสังหยดยังเป็นจำนวนน้อยอยู่นะครับ นะฮะอาจจะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคงจะพยายามคุย อันนี้เราเริ่มมีกำไรมากขึ้นนะแต่ว่าถ้ามันมีจำนวนน้อยเราอาจจะกำไรไม่เยอะแต่สิ่งสำคัญนะพอเราเข้าถึงลูกค้าปั๊บ เราอาจจะต้องดูต่อมาคือและตอนนี้เนี่ยไอ้ทางด้านการผลิตของเราเนี่ย เราทำการผลิตนะครับโดยดูต้นทุนการผลิตเนี่ยเราทำต้นทุนได้ต่ำสุดจริงๆแล้วหรือยัง นะครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะชวนคุยประเด็นนะ คำถามคือตอนนี้พี่ๆทำต้นทุนการผลิตข้าวเนี่ย 7,000 บาทต่อไร่ใช่ไหม สามารถลดลงได้อีกไหมครับ สามารถลดลงได้ไหมฮะเวลาที่ทำการปลูกข้าวเนี่ยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ไหม ลดได้นะ และจริงๆแล้วตอนนี้ลดไหมครับ ไม่ได้ลดเหรอ นะคือจริงๆสามารถลดการผลิตได้ใช่ไหม ถ้าสมมติลดการผลิตได้เนี่ยถ้าเราลดการผลิตจะมีกำไรมากขึ้นไหม มันก็น่าจะมีนะ ฮะเพราะคำถามก็คือว่าแล้วเรา จะลดการต้นทุนการผลิตได้อย่างไรและจะลดไหมเพื่อที่จะขยายตลาดผมเชื่อว่านี่คงเป็นโจทย์ที่เดี๋ยวจะชวนคุยไปเรื่อยๆนะฮะนะฮะตอนนี้ต่อนะครับ มันแน่นอนนะว่าสิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ย ถามว่าทำไมวันนี้ทำไมต้องมาพูดคุยบ้างเพราะว่าเรากำลังคุยว่าเวลาขายของเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับคำเหล่านี้ ผมเอาเครื่องหมายบวกมาลบและเครื่องหมายลบให้ดูเนี่ยเพราะว่าบางคนบอกว่าถ้าของแพงเนี่ยไม่อยากซื้อเช่นราคาสินค้า เครื่องหมายลบหมายว่าถ้าของแพงไม่อยากซื้อคำถามตอนนี้คือว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยแพงใช่ไหมขวดละ47 บาทอยากซื้อไหมฮะ ไม่อยาก เพราะฉะนั้นคำถามคือถ้าสมมติผมเป็นลูกค้าเนี่ยข้าวราคาแพงอยากซื้อไหมครับ ก็คงไม่อยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตนะว่าในมุมของลูกค้าเนี่ยบางทีเนี่ยของแพงเนี่ยไม่อยากซื้อ เพราะจะสังเกตครับว่ารัฐบาลเองจึงพยายามที่อยากจะกดให้ราคาเนี่ยมันต่ำๆนะผมคิดอย่างนั้น หรือว่าโรงสีจึงบอกว่าอยากจะกดราคาให้ต่ำๆเพราะว่าถ้าสมมติของแพงปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากซื้อของ ต่อมาคำต่อมานะครับที่ตั้งใจจะพูดคือคำว่าตัว GDP เคยได้ยินคำว่า GDP บ่อยไหมฮะ เศรษฐกิจนะฮะบ่อย GDP คือเศรษฐกิจครับเขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยมันจะมีการซื้อขายมากขึ้นเครื่องหมายจะเป็นบวก เพราะคำถามว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเวลาผมขายข้าวเนี่ยผมควรจะขายให้กับคนในจังหวัดไหนบ้าง ผมก็ไปนั่งดูนะคนที่น่าจะบริโภคมากคือคนที่มีรายได้สูงถามว่าจังหวัดไหนมีรายได้สูงภูเก็ต จังหวัดไหนมีรายได้สูงอีกครับนครศรีรายได้สูงไหม สูงนะ ภาคกลางนะครับกรุงเทพ ระยองตะวันออกถ้าต่างประเทศนะครับ ที่มีรายได้สูงมีประเทศไหนบ้างครับ จีน นะหรือว่ายุโรป ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเพิ่งเกิดสึนามิถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นนะครับว่ายอดขายเนี่ยมันต้องดูคำว่าเศรษฐกิจก็คือ GDP เพราะสิ่งที่เราต้องมาคิดกันก่อนคือคนไทยจะมีรายได้สูงขึ้นไหม ในอนาคตควรจะสูงขึ้นนะครับ และถามว่าเวลาที่เขาพูดถึงคำว่าประเทศไทยถ้ามีรายได้สูงขึ้นคนไทยควรจะบริโภคข้าวมากขึ้นไหมตามหลักก็คือ เพราะผมเชื่อว่าพวกพี่ก็คงจะดูว่าจังหวัดไหนมีรายได้สูงขึ้นประเทศมีรายได้สูงขึ้นไหม เราก็จะไปขายข้าวให้เขาเพราะฉะนั้นยอดขายข้าวหรือว่ายอดการซื้อข้าวก็คงจะดีขึ้นอันนี้คือคำว่า GDP ครับ ต่อมาคือราคาคู่แข่ง มันก็จะต้องดูครับว่าอะไรเนี่ยคือคู่แข่งของข้าว เช่นถ้าถามว่านะครับตอนนี้เนี่ยข้าวสารเนี่ยนะครับมีราคาหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าในตลาดโลกเขากินข้าวอื่นเช่นข้าวสาลีหรือคนไทยกินข้าวเหนียวหรือว่าบางทีเป็นข้าวหอมมะลิ ถ้าข้าวประเภทอื่นเนี่ยราคาถูกลง คนก็จะซื้อข้าวสารน้อยลงนะครับอันนี้คือเรียกว่าราคาของคู่แข่งก็คือสินค้าที่ใช้ในการเปรียบเทียบต่อมาคือประชากร เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีประชากรเกิดมากขึ้น คนจะกินมากขึ้น นะครับ เพราะประชากรหรือว่าคนที่อยู่ในตลาดมากขึ้น คนก็จะบริโภคมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นนะครับว่า เวลาที่เขามีการอบรมเรื่อง AEC ถามว่า AEC เนี่ยเขาพูดว่าประชากรจะมีประมาณกี่คนนะพอจำได้ไหมครับ ประเทศไทยมีประชากรกี่คนนะ60 ล้านคน เวลาเป็น AEC มีประชากรกี่คนครับ600 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่กระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าเราจะรวมเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคือมี AEC เดิมที่เราคิดว่าเราจะขายข้าวกับประชากร 60 ล้านคน ตอนนี้เราอาจจะมีโอกาสขายข้าวให้กับประชากรได้ประมาณ 600 ล้านคน นะครับ ต่อมาฮะประชากร 600 ล้านคนเนี่ยไม่พอนะ เขายังบอกอีกว่า AEC เนี่ยมันยังขยายจาก AEC 10 ประเทศที่เรียกว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับ 10 ประเทศเป็น AEC บวก3 AEC บวก3คืออาเซียน 10 ประเทศ แล้วบวกกับประเทศอื่นประเทศอะไรบ้างครับ จีนมีบวก3คือจีนนะครับ จีน ญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้ จีนมีประชากรทั้งหมด 1,300 ล้านคน ญี่ปุ่นมีประชากร 200 ล้านคน นะครับ และก็ทางด้านเกาหลีใต้มีประชากร 60 ล้านคน เพราะฉะนั้นรวมกับประชากรอาเซียน AEC บวก3มีประชากร 2,200 ล้านคน นั่นคือตลาดของไทยครับที่เป็นตลาดข้าว และถ้าเป็น AEC บวก6เหมือนกับเมื่อกี้พี่สมพงศ์บอกก็คือมีออสเตรเลียมาด้วย มีอินเดีย และก็มีนิวซีแลนด์ รวมประชากร 3,300 ล้านคน เพราะสิ่งที่รัฐบาลไทยคาดหวังก็คือว่าพอมี AEC แล้วคนไทยควรจะส่งข้าวไปขายต่างประเทศได้ง่ายขึ้น และก็ควรจะขายข้าวได้มากขึ้น คำถามคือ จริงหรือเปล่า และบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นว่าข้าวของต่างประเทศเข้ามาแข่งกับเรานะ เช่นข้าวเวียดนาม หรือข้าวกัมพูชา ก็อาจจะเข้ามาขายแข่งกับข้าวไทยได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีประชากรมากขึ้นในภาคเราอาจจะขายของได้มากขึ้น แต่พอเปิด AEC แล้วเราก็จะเจอคู่แข่งที่สำคัญก็คือ กัมพูชา เวียดนาม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเตรียมพร้อมต่อการรับ AEC มันก็ต้องมองสองมุมครับหนึ่งมุมบวกขายได้มากขึ้นสองคือมุมลบก็คือการถูกการแข่งขัน แต่แน่นอนว่าของภาคใต้โชคดีหน่อยเพราะมาเลเซียข้าวเขาดีไหมคงไม่ดีมั้งเขาคงไม่เข้ามาแข่งกับเราเท่าไหร่ นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องระวังคือข้าวเวียดนามกับข้าวของนะครับกัมพูชาข้าวของลาวพม่าจะมาแย่งตลาดหรือเปล่าแต่ว่าเรามองในเชิงบวกครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสที่ตลาดใน AEC เนี่ยขยายเราอาจจะขายข้าวได้มากขึ้นและมีราคาถูกขึ้นนะครับนั่นคือการมองในระยะสั้นๆของพูดถึงยอดขายแต่นี้มาดูถึงทางด้านต้นทุน ต้นทุนเนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับราคาน้ำมัน ขึ้นอยู่กับค่าจ้างแรงงานขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยบางทีก็ขึ้นกับอัตราแลกเปลี่ยน ถามว่าน้ำมันแพงไหมครับตอนนี้พี่ๆครับใช้รดน้ำเข้านาน้ำมันแพงไหมแนวโน้มในอนาคตจะแพงมากกว่านี้ไหม แพงมากครับ น้ำมันนี่มีการมองว่าในอนาคตเราคงจะใช้ประมาณ40 บาทจริงๆครับ ในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าก็เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับว่าใช้40 บาทจริงตอนนี้น้ำมันมะพร้าวใช้แทนได้ไหม น้ำมันมะพร้าวนี่มันวิทย์ไอ้พวกไอ้เครื่องคูโบต้าอะไรต่างๆได้ไหม ได้ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยทำพลังงานทดแทนไบโอดีเซลได้ ก็จะต้องเตรียมการนะครับที่จะดูว่าต้นทุนราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของการผลิตนะครับ ก็เตรียมไว้เพราะว่า ราคาเนี่ยมันแพงมาก นะฮะต่อไปเนี่ยค่าบริการทางการเกษตรเนี่ยนะครับมันก็คงจะแพงขึ้นเช่นรถเกี่ยวรถไถมันคงจะแพงขึ้นไปตามราคาน้ำมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นเนี่ยตอนนี้ต้นทุนของการผลิตทุกคนเนี่ยสูงขึ้นแน่ เพราะมันขึ้นอยู่ว่าจากประสบการณ์ที่ทุกคนจำได้เนี่ยปุ๋ยราคาแพงก็ไม่ลด น้ำมันแพงก็ไม่ลงนะครับ ต้นทุนการผลิตจะแพงขึ้นคำถามคือข้าวราคาแพงขึ้นเร็วไหม ช้ามาก เพราะฉะนั้นพี่ๆเริ่มเห็นอนาคตของทุกคนหรือยังครับ ว่าในอนาคตสิ่งที่เราเจอคือต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น คือหนึ่งไม่มีทางลดลงแน่แต่มันมีโอกาสสูงขึ้นแต่คำถามคือราคาข้าวคิดว่าจะสูงขึ้นเยอะไหมครับ อาจจะไม่เยอะ และอาจจะนิ่งๆหรืออาจจะลงเพราะสิ่งที่มันท้าทายเกษตรกรนะครับชาวนาทั่วไปคือกำไรจะไม่กำไร นั่นคือสิ่งที่จะต้องลองดูนะครับคราวนี้ขอชวนคุยอีกเรื่องหนึ่ง ขอชวนคุยอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่บอกว่าทำยังไงให้มีกำไรมากขึ้นผมเชื่อประสบการณ์ของทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับหนึ่งคือขายได้มากขึ้นนะ หรือขายราคาดีขึ้น สองคือลดต้นทุนครับหรือขายได้มากขึ้นและก็ลดต้นทุนไปพร้อมๆกันคำถามตอนนี้ผลผลิตต่อไร่ของทุกคนสูงขึ้นไหมครับ ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นไหมครับ สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนมากขึ้นเนี่ยน่าจะทำได้ง่ายถูกไหม อันที่สองขายให้ได้ราคาดีขึ้นขายทำได้ง่ายไหมครับ อันนี้จะสังเกตว่ามันยากนะ สามครับลดต้นทุนนี้ทำได้ง่ายไหม ครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเชื่อว่าทุกคนทำอยู่สิ่งที่เราชวนคุยเนี่ยเพราะผมเชื่อทุกคนทำอยู่คือหนึ่งเพิ่มผลผลิตต่อไร่และสองคือทางด้านลดต้นทุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก็ถามต่อมานะครับว่าลดต้นทุนเนี่ยเราลดได้ดีที่สุดหรือยังก็ใช้คำถาม ต้นทุนที่เราทำเนี่ยเราลดต้นทุนต่ำสุดทุกขั้นตอนแล้วหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือต้องนั่งกลับไปดูบัญชีผมเชื่อว่าคนทำนาอยู่ทุกคนจะเห็นชัดนะครับแต่คำถามแรกคือเราลดต้นทุนได้สุดหรือยังและเราเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้มากสุดหรือยังจะสังเกตเห็นไหมครับว่าการเพิ่มผลผลิตต่อไร่เราก็ยังเพิ่มได้ไม่เต็มที่เต็มที่ก็ได้แค่นี้ลดต้นทุนลดได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยผมก็มองว่าการเพิ่มกำไรมันก็มีข้อจำกัดในระยะหนึ่ง ไม่ว่าจะเพิ่มผลผลิตต่อไร่หรือพยายามลดต้นทุนเราก็จะมีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นวิธีนี้ถามว่าเพิ่มกำไรได้ไหมได้แต่มันเป็นวิธีที่น่าจะดีไหม ก็บอกว่ามันเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายสุดระยะสั้นแต่ระยะยาวคุณต้องหาทางปรับ คราวนี้ผมก็ถามว่าการเพิ่มยอดขายครับขายข้าวแบบเดิมๆเนี่ยผมเชื่อนั่นคือสิ่งที่ทุกคนทำนะครับเพราะผมเชื่อทุกคนปลูกข้าวมา30ปี40ปีส่วนใหญ่จะใช้พันธุ์เดิมใช่ไหม ส่วนใหญ่ใช้แบบเดิมนะฮะเชื่อว่าอย่างนั้น ถ้าถามว่าเราขายข้าวมากขึ้นข้อแรกเนี่ยบอกว่าการเพิ่มจำนวนเนี่ยขายข้าวได้มากขึ้นเชื่อว่าทำได้ง่ายแต่กำไรจะน้อย เพราะราคาข้าวเนี่ยมันจะไม่สูงขึ้นมากเท่าไหร่ผมคิดอย่างนั้น อันที่สองเนี่ยขายข้าวได้ราคาดีขึ้นอันนี้คงทำได้เหมือนกันนะถ้าลูกค้าอยากซื้อเช่นข้าวสามหยดขายได้ราคาแพงขึ้นเพราะลูกค้าอยากซื้อ เพราะคำถามก็คือว่าถ้าเราขายข้าว นะครับที่เราผลิตแบบเดิมๆเช่นข้าวนครศรีที่ทำอยู่เนี่ยและขายได้ราคาดีขึ้นเนี่ยถามว่าจะทำได้ง่ายมากไหม คำตอบคือทำได้ยากมากเลยเพราะว่าเราต้องไปขายข้าวแข่งกับสุราษฎร์ขายข้าวแข่งกับสงขลา ข้าวมันก็เหมือนกัน โรงสีเวลาซื้อทีไรเขาก็กดราคา นะครับเวลาซื้อทีไรเขาก็บอกว่าความชื้น 20 ทุกที บดพอดยังไงก็ชื้น 20 ทุกที เวลาเสร็จเขาไปเทกองรวมกับคนอื่นเพราะสิ่งที่พยายามชวนคุยก็คือว่าการขายข้าวแบบเดิมๆเนี่ย แน่นอนนะครับว่าการเพิ่มกำไรคงไม่ดูไม่ง่ายเท่าไหร่ ถูกไหมฮะคราวนี้ก็บอกว่าแล้วถ้าเราแปรรูปเพิ่มมูลค่าเนี่ยทำได้ง่ายไหมครับ เราแปรรูปเองได้ไหมฮะปกติเราสีเองคุ้มไหมครับ ถ้าเราสีเองได้ไหม ตลาดไม่มีนะครับต้องสร้างโรงสีนะครับต้องสร้างโรงสี ปกติถ้าสร้างโรงสีมันใช้เงินเยอะไหม